จากสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วง ทำให้เกษตรกรจำนวนมากประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำ เช่นเดียวกับสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองคายจำกัด จังหวัดหนองคาย ที่ประสบปัญหาไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และขาดระบบน้ำรองรับในพื้นที่การเกษตร กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร จึงได้เข้ามามีบทบาทในการจัดสรรเงินกู้ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร ระยะที่ 2 เพื่อช่วยเหลือสมาชิกพัฒนาแหล่งน้ำ ทำการเกษตรผสมผสาน นับเป็นการช่วยเหลือสมาชิกอย่างครบวงจร
สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองคายจำกัดได้รับเงินสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุน เพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร โครงการนี้สมาชิก จัดสรรให้สมาชิกได้จำนวน4ราย รายละ 50,000 บาท เป็นเงิน 200,000 บาท สมาชิกได้ทำการ ขุดสระจำนวน2บ่อ และขุดเจาะบ่อบาดาลจำนวน2บ่อ ประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับ สมาชิกสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการประกอบการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
ค่ะไปได้ประโยชน์อยู่ค่ะได้แหล่งน้ำมาสำหรับต้นไม้นะคะ ก็มีประโยชน์หลายให้ น้ำแถวเฮานี่มันอึดนะคะได้น้ำตัวนี้มาก็มาช่วยทางการเกษตรได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะ
ครับ หลังจากที่ว่าผมได้แหล่งน้ำเนาะจากสหกรณ์ ก็มีโครงการสิเฮ็ดอันนี้แหละคือเดิมผมก็เฮ็ดอยู่แล้วว่าสวนยา แล้วก็ดาวเรือง สองอย่างนี่คู่กันแล้วก็นาปีนะครับ แต่น้ำมันบ่พอใช้ ตกหน้าแล้งเดือน5เมษา น้ำจะบ่พอใช้มันจะขาดช่วง
โครงการข้างต้นได้สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการรวมกลุ่มการเป็นสหกรณ์ นั่นคือการสร้างโอกาสให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการให้ความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ ทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำพาสมาชิกไปสู่ความสำเร็จในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืน
ตอนนี้ผมใส่โซลาร์เซลล์ สูบน้ำมาจากใต้ดินครับ มาสต็อกไว้ตรงนี้ก่อนที่จะปล่อยลงสู่ แปลงครับ บ่อเก็บน้ำผม คือใส่พลังงานแสงอาทิตย์เทื่อเดียวข้างเดียว นอกนั้นผมใส่พลังงานธรรมชาติเบิดในการจ่ายน้ำ นี่แหละครับ ระบบน้ำหยด ไอ้ที่ว่างตรงนี้นะเมื่อก่อนเป็นที่นาผม ดินมันแข็ง ไถบ่เข้า ผมเลยเอาน้ำหยดของผมมาปูไปทั่วเลย แล้วก็ปล่อยน้ำหยด ประมาณ 7-8 ชั่วโมงแค่นั้นแหละครับ ความซุ่มซื่นนี่มีมาทันทีแล้วก็ ไถเขาขุดเขาพร้อม
ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ ดีต่อสมาชิกสหกรณ์เพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ได้ใช้เองในยาม เจอปัญหาภัยแล้ง และขอขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่มีโครงการดีๆนี้ให้แก่สมาชิกขอบคุณมากค่ะ